ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนปัจจุบันในรูปภาพนี้คือธงของประเทศอะไรคะ
อืม
มันติดอยู่ที่ปากอ่ะ
ความรู้แน่นมาก
อันนี้ไม่มีเวลาจำกัดให้ใช่ไหม
ไปต่อไหมคะ
โอเคค่ะ ไปต่อกัน
ไปต่อครับ
ไปต่อสิครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปต่อแล้วรออะไรครับ
โอ้โหอันนี้ยากมาก
มันง่าย
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้รอบหอบเงินอยู่กันที่โครงการสวนเพลินมาร์เก็ตค่ะ อยู่ที่พระรามสี่นะคะ ที่นี่ก็มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่ม คลินิกเสริมความงาม คลินิกทำฟัน โรงพยาบาลสัตว์ก็ยังมีเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาผู้ร่วมสนุกกันเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกติกากันก่อนนะคะ
ทางรายการจะมีคำถามทั้งหมด สิบ ข้อ แต่ละข้อมีเงินรางวัล หนึ่งร้อย บาท ผู้เล่นมีโอกาสตอบผิดได้หนึ่งครั้ง ถ้าตอบผิดครั้งที่สองจะต้องคืนเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดและกลับบ้านไปมือเปล่า ก่อนที่พิธีกรจะเริ่มคำถามแต่ละข้อ ผู้เล่นมีสิทธิ์เลือกที่จะหยุดเล่นและรับเงินตามจำนวนที่สะสมมา และถ้าผู้เล่นตอบถูกทั้ง สิบ ข้อ จะได้รับเงินรางวัลทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท
ไปดูกันดีกว่าว่าจะมีผู้ร่วมสนุกกับเราหรือเปล่าวันนี้ค่ะ
ชื่อเจ๋งครับ เป็นพนักงาน call center ครับ
ชื่อแก๊กนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นบาริสต้า
สวัสดีครับ ผม เอ็ม เจ ณัฐวุฒินะครับผมเป็นบาริสต้ากินอดีตอย่างเงี้ยกินอดีตอย่างเงี้ย
ชื่อทีมนะครับ เป็นพนักงานออฟฟิศ
ชื่อกดค่ะ ก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ชื่อเก๋นะคะ เป็นทนายความ
ปกติแล้วติดตามข่าวต่างประเทศบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้ติดตามเลยครับ ข่าวประเทศ ข่าวในประเทศยังไม่ติดตามเลย จริงๆโซเชียลก็แทบไม่ค่อยเล่น
ช่วงเช้าๆพ่อจะเปิดทีวีให้ดูตอนกินข้าวอะไรเงี้ยก็เลยจะได้ดูข่าว
เธอบังคับดู
ติดตามข่าวประเทศล่าสุดที่ว่าเป็นยูเครนนะฮะยูเครนใช่รู้สึกแบบว่าสงสารก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ดีครับผม
ก็มีตามบ้างครับแบบแต่ว่าหลังๆอาจจะไม่ค่อยค่อยตามงานค่อนข้างเยอะครับ
ก็มีบ้างค่ะ ยิ่งยุคอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันง่ายในการหาข้อมูลถ้าเราสนใจนะคะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยได้ดูแบบโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำถามแรกคือ ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนปัจจุบันคือใครคะ
เอ่อมีจำจำรูปลักษณ์ได้แต่ว่าจำชื่อไม่ได้อะไปเด็
เรามีรูปให้ดู
โอเค
เอ่ย
แต่ชี้ได้ว่าคนนี้เออคนนี้แต่ว่าจำชื่อไม่ได้จำได้เวลาออกข่าวก็คือก็จะเห็นคนนี้ที่เป็นแบบเป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ
ค่ะ
จองอึนหรือจองอิวไม่รู้คนคนลูกอะค่ะ คนลูกคิมจองอึนใช่ไหม
คนไหนใน
คนนี้ค่ะ
คนนี้
ชื่อคิมอะไรสักอย่างไหม
โอ้ข้อ C
ข้อ C เขาชื่ออะไรคะ
คิมจองอึน
คิมจองอึนครับคนนี้ครับ
ข้อ สี่ ค่ะ
ค่ะ
คิมจองอึนค่ะ
C ครับผมคิมจองอึน
โอ้มั่นใจปะเนี่ย
มั่นใจมาก
ถูกต้อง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 ค่ะเขาชื่อคิมจองอึนเป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือหลอกแน่เลยว่าไม่ติดตามข่าวเนี่ยนี่ต้องหลอกแน่ๆเลยอ่ะ
มันง่าย มันง่าย
รับไปเลยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทถูกต้องรับเลยค่ะหนึ่งร้อยบาทขอบคุณค่ะหนึ่งร้อยบาทรับก่อนเลยขอบคุณค่ะ หนึ่งร้อยบาทขอบคุณค่ะเย้
ความฝันยังไม่ไกลครับผมต้องหนึ่งหมื่น
ไปต่อไหมคะข้อที่สอง
โอเคค่ะไปต่อก็ได้
ไปต่อครับ
ไปต่อสิครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปต่อแล้วรออะไรครับ
ในรูปภาพนี้คือธงของประเทศอะไรคะ
โอ้ยอันนี้ยากมากเลย
อุ้ยตายละ
จีนหรือเปล่า
อืมหนึ่งดาว
ใกล้บ้านเราไหม
ใกล้บ้านใกล้บ้านใบ้ให้ว่าเป็นประเทศใกล้บ้านเรา
จำไม่ได้มันจะคล้ายๆกันอย่างนี้มีเยอะจีนจีนไหม
เดี๋ยวเวียดนาม
เวียดนามละกัน
เวียดนามเหรอ เวียดนาม
ประเทศเวียดนามครับ
เวียดนามครับ
เวียดนามครับ
ถูกต้องค่ะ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 
อ่ามีดาวสีแดงด้านหลัง
เขาจะมี signature คือดาวแล้วก็เป็นธงแดงแล้วก็จะมีหมวกนะฮะจำมันมันโน้ตไปครับเรียนเยอะแบบเรียนเยอะมากแล้วแบบ
ความรู้
ความรู้แน่นมาก
ในบางข่าวเขาก็จะแบบมีรูปสัญลักษณ์รูปธงอะไรอย่างนี้บ้างหรือการแข่งขันกีฬาก็ตามนี้ครับผมอ่าเราก็ดูจากตรงนั้น
นี่ค่ะสองร้อยบาทสองร้อยบาทเย้รับไปเลยสองร้อยบาทแนวสองร้อยแล้วสองร้อยบาทแล้ว
ไปต่อใช่ไหมคะ
ไปต่อครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคได้ค่ะ
ไปต่อครับ
สองร้อยพอละมั้งวันนี้
ไม่พอครับยังไม่ได้ค่ารถเลยอ่ะมาทำงานเลย
ข้อที่สามสกุลเงินของประเทศลาวคือสกุลเงินอะไรคะ
อันนี้ไม่มีเวลาจำกัดให้ใช่ไหมคะ
สิบวินาที
อ๋อ เหรอ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
มันติดอยู่ที่ปากอ่ะ
น่าจะกีบค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกีบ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 
กีบครับ
กีบครับ
กีบ
มั่นใจไหมคะ
กีบ
มั่นใจเนาะ
กีบ
กีบครับมั่นใจมากเลยดูตาเลยเพราะกินกาแฟมาแล้วตาเข้มเลยอย่างเงี้ย
ถูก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 ต้องค่ะเงินกีบ
ตอนนี้ค่าเงินกีบอ่อนมาก
เนี่ยเขาหลอกเราว่าเขาไม่ดูข่าวต่างประเทศเขาหลอกเราความรู้เขาแน่นมาก
รับไปเลยหนึ่งร้อยบาทสามร้อยแล้วขอบคุณค่ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทสามร้อยบาทแล้วสามข้อถูกต้อง
ข้อที่สี่ไปต่อไหม
เอาต่อเลย
ต่อเลยไปต่อไหม
อ่าโอเคค่ะ
โอเคค่ะเหมือนโดนบังคับเลยเราไม่ได้บังคับใช่ไหม
ไปต่อครับไปต่อ
ไปต่อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข้อที่สี่ค่ะมีรูปให้ดู สถานที่นี้คืออะไรชื่อว่าอะไรและตั้งอยู่ที่ประเทศอะไรคะ
ไม่รู้จักชื่อตึกเลยอ่ะ
อุ้ยเดาไม่ได้เอาเดี๋ยวนะถ้าเรา
ขอข้ามได้ไหมครับ
ไม่ได้
เออถ้าถ้าหยุดได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ต้องตอบ
ตอบเดาเดาเดาว่าเป็น
สิงคโปร์ค่ะแต่ว่าไม่รู้ชื่อตึก
สิงคโปร์
อินโดนีเซียครับ
ไม่ถูกไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูกอ่
อ๋อ ไม่เป็นไร
เอ่อตึกเปโตรนัสมาเลเซียปะน่าจะใช่
ชื่อตึกปีโตนัสที่มาเลเซียครับ
ปีโตนัสทวินทาวเวอร์อยู่ที่ประเทศมาเลเซียครับกรุงกัวลาลัมเปอร์
ถูกต้องค่ะ
ใช่เป็นตึกที่เคยสูงที่สุดในโลกแต่ตอนนี้ไม่สูงที่สุดในโลกแล้ว
แล้วตอนนี้ตึกอะไรสูงที่สุดในโลก
อยู่ที่อิมิเรตอาหรับเอมิเรตตึกลืมชื่อ ติดอยู่ในปากติดอยู่ในหัว
เบิร์จคาลิฟาใช่เก่งมากค่ะนี่คือตึกแฝดเปโตรนัสกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียขอบคุณค่ะ
อ่าเบิร์จคาลิฟา
ไปต่อไหมคะ
ต่อครับ
ไปต่อครับ
ไม่ควรโลภ <laughs> ไม่ค่ะเอาเท่านี้
จริงเหรอเอาเท่านี้เหรอคะ
ไม่น่าได้
ดูหน้าผมนะครับท่านผู้ชม คุณคิดว่าผมจะไปต่อหรือพอแค่นี้ผมบอกได้อย่างเดียวว่า พอแค่นี้แล้วครับ เพราะว่าตันแล้วนะครับ <laughs> ตันแล้วนะครับผมพอแล้วครับผมแค่นี้ก็ได้ค่ารถกลับบ้านแล้ว
โอเค
หยุดก่อนดีกว่า
ไม่อยากได้หมื่นหนึ่งหรอ
ถ้าอยากได้แต่ว่ากลัวกลัวกลัวเนี่ยค่ะกลัวตอบผิดอีก
อืมงั้นเรายุติอยู่ที่สามร้อยบาทเนาะ
ค่ะ
โอเค ข้อที่ห้าคำถามคือเมืองหลวงของประเทศเมียนมาคือเมืองอะไรคะ
เมืองหลวงของประเทศเมียนมา อุ้ยเมืองหลวงเก่าได้ไหม
<laughs> เมืองหลวงปัจจุบัน
ไม่เดาไม่ออก
ไม่ออก
รู้แต่อันเก่าย่างกุ้งอ่ะตอบว่าย่างกุ้ง
ไม่ถู
อ๋อ
ก
เนปิดอร์ครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่กรุงเนปิดอร์ชัวร์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ย่างกุ้งเหรอ
ไม่ใช่ครับ <laughs> นั้นกรุงเก่า
เนปิดอร์ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เป็นเมืองหลวงใหม่เขาย้ายจากย่างกุ้งไปเนปิดอร์
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่ค่ะถูกต้องห้าร้อยบาทแล้วครึ่งทางแล้วห้าร้อยบาทแล้วค่ะ ข้อที่หกไปต่อนะคะ
ค่ะ
ไปต่อครับ
ไปต่อนะต้องเลือกว่าจะไปต่อแล้วเสี่ยงเพื่อรับ หนึ่งหมื่น บาทไหมหรือว่าจะพอแค่นี้แล้วรับแค่สี่ร้อยบาท
ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่า
โอ้ยจริงเหรอ แผนที่นี้ค่ะ อินเดียอยู่ตรงไหนคะ
น่าจะอยู่ประมาณนี้ค่ะไม่อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ
บริเวณนี้
ค่ะ ผิดก็ผิดนะ
อินเดียอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่เลยครับติ่งตรงนี้เป็นศรีลังกาตรงนี้อินเดียจุดนี้ครับจุดนี้อินเดียครับ
อินเดียแล้วข้างๆคืออะไรคะ
ศรีลังกาครับ
ศรีลังกา
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ หกร้อยบาทแล้ว
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งร้อยบาทเก่งมาก ข้อที่เจ็ดไปต่อไหม
ไปต่อครับ
ไปต่อไปต่อไหมคะ
ค่ะ
ไปต่อค่ะ แชมป์ฟุตบอลโลก ในปี สองพันสิบแปด คือใครคะ
จำไม่ได้ค่ะ <laughs> พี่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกีฬาเท่าไหร่เลยบราซิลอะค่ะ
เดาว่าบราซิลใช่ไหมคะ
เดาว่าบราซิล
ไม่ถูกค่ะ
ประเทศฝรั่งเศสครับ ชนะโครเอเชีย สี่สอง
ถูกต้องค่ะประเทศฝรั่งเศสชนะโครเอเชีย รับไปอีกหนึ่งร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทแล้วว่า ข้อที่เจ็ดไม่ถูกต้องไปต่อไหมคะ
ไปต่อค่ะ
ไปต่อเย้โอเคข้อที่แปดไปต่อไหมคะ
ไปต่อครับ
ประธานาธิบดี ของฟิลิปปินส์คนปัจจุบันคือใครคะ
โอ้
โอ้ ติ๊กตอก
ฟิลิปปินส์โอ้โหอันนี้ยากมากอืมก็จำไม่ได้อะเฟอร์ดินานด์มาร์กอสละกันอันนี้ยอมยอม
ใช่ เฉลยไม่ถูกค่ะแต่ใกล้เคียงมาก
เอ่อดูเตอร์เต้แล้วก็รู้สึกล่าสุดเขามีเอ่อการคัดเลือกใหม่ รู้สึกจะเป็นลูกชายของ เอ่อลูกชายของใครเนาะมาร์กอสหรือเปล่าพอพอฟังปุ๊บแบบมันมันสืบหา หา family เขาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะจำได้ว่าเป็นคนนี้แต่ว่าจำชื่อ exactly ไม่ได้
เขาเป็นลูกชายของใครนะคะ
<laughs> เฟอร์ดินานด์มาร์กอสค่ะ
ให้ค่ะให้ให้ให้ชื่อคือเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์บองบองได้ค่ะจำว่าเป็นลูกชายของเฟอร์ดินานด์มาร์กอสให้ให้
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเย้ ตอนนี้รับไปแล้วเจ็ดร้อยบาท ไปต่อไหมคะเหลืออีกสองข้อก็หมื่นนึงนะแต่ว่าถ้าผิดถ้าในข้อเก้าหรือข้อสิบผิดเนี่ยเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดจะต้องคืนแหม่ม
ได้ครับได้
ไปต่อนะโอเค
ไปต่อเลย
ชอบความสู
มาถึงตรงนี้แล้วลุย
้ ข้อที่เก้าไปต่อไหมคะ
ไปต่อค่ะ
ไปต่อ ข้อที่เก้า สำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาติอยู่ที่เมืองอะไรประเทศอะไรคะ
สวิตเซอร์แลนด์ แต่จำเมืองไม่ได้
ไม่ถูกต้อง
นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับ
ใช่เปล่า
ใช่ครับสำนักงาน ยู เอ็น
ยู เอ็น ย่อมาจาก
United Nations องค์การสหประชาชาติครับ
โอเค
มี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศปัจจุบัน
โอเค ถูกต้องค่ะอยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา คำตอบอื่นที่ตอบถูกเนี่ยไม่มีเพิ่มนะ
ครับ
<laughs> อ๋อเสียดาย ต้องคืนเงินทั้งหมดแล้วแหละวันนี้ได้ไปวันนี้ได้ไปหกร้อยเจ็ดร้อยมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ เออได้เยอะเลย
เจ็ดร้อยได้เยอะเล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ยไม่เป็นไรขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกันขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ข้อสุดท้าย ถ้าถูกหมื่นแตกเลยใช่ไหม ถูกหมื่นแตก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นพอได้นะ
ครับ
พอหรือไปต่อ
ไปต่อข้อสุดท้ายแล้วผมยอม วางเงินเลย
โอเค คำถามคือตั้งใจฟังนะคะ ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาชื่อว่า
จอร์จวอชิงตันครับ ประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกาชื่อจอร์จวอชิงตัน
ให้คิดอีกทีหนึ่ง
แน่นอนจอร์จวอชิงตันอันนี้มั่นใจครับ
ทำไมถึงมั่นใจ
ใช่
ทำไมถึงมั่นใจ
มันมั่นใจอันนี้เรียนมาครับ คนที่สามโทมัสเจฟเฟอร์สันอันนี้จำจำได้
แล้วคนที่สองอ่ะ
คนที่สองไม่แน่ใจ ส่วนใหญ่จะแบบมีคนสำคัญใช่คนแรกชื่อจอร์จวอชิงตัน
มั่นใจนะ
ใช่ครับรวมสิบสามรัฐของอเมริกาครั้งแรกครับใช่
เรียนมานะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งหมื่นบาท นี่คำตอบจอร์จวอชิงตันสุดยอดไปเลย
เก้าร้อยหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหนึ่ง
โอเควันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ ก็เป็นการเหมือนทบทวนความรู้เหมือนสมัยเรียนเลย <laughs> ก็สนุกดีค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาร่วมรายการ
ถ้าถามว่าคำถามที่ถามคุณแก๊กไปเนี่ยยากไหมสำหรับคุณแก๊ก
จริงๆมันก็ไม่ยากนะคะ มันเป็นเหมือนความรู้รอบตัวเราอีกแบบหนึ่งใช่เหมือนการทบทวนความรู้สนุกดี
ดีโอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มีเกมดีๆให้เล่นขอบคุณมากสนุกมากๆครับสนุกมากๆเออแต่ว่าความจำน้อยนิดนึงไม่งั้นเอาเงินไปแล้วนะหนึ่งหมื่นนะ
นี่เกิดเพราะอะไรรู้ไหมถึงได้แค่สามร้อย
ทำไมครับ
กินกาแฟน้อยไป
โอ้ยต้องไปเพิ่มแล้ว เราต้องไปเพิ่มสักช็อตเลย
สนุกไหมอ่ะ
สนุกสนุกถ้าตอบได้สนุก <laughs> ลุ้น
โอเคได้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ถ้าคนไม่รู้ก็ยากอะครับ แต่ว่า มันบังเอิญบังเอิญเรา เราเราผ่านตาไม่ก็เลยไม่ยากบังเอิญผ่านตาก็เลยตอบได้เลย
เพราะมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องรอบตัวนิดนึงนะ
ใกล้ใกล้บ้านเราหน่อย อ่าเวียดนามพม่าอะไรพวกนี้ใกล้บ้านเราหน่อย ก็เลยพอรู้บ้าง
โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุกกันวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ช่วยเล่นเกม
สนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะ ไม่ยากค่ะแต่เป็นเรื่องแบบใกล้ตัวแล้วบางทีเราก็ไม่ทันได้แบบนึกเนาะอย่างชื่อลูกชายอย่างเงี้ยค่ะก็เออมันก็แวบๆ
ขอบคุณพี่กดมากๆเลยค่ะ ยากไหมวันนี้ไม่ยากเนาะ
วันนี้ถือว่าไม่ยากแต่ว่ามีข้อประธานาธิบดีที่ฟิลิปปินส์อ่าค่อนข้างยากนิดนึงครับ
โอเคเพราะเป็นเรื่องใหม่เนาะตอนนั้นยังไม่ได้บรรจุในหลักหลักสูตร
ใช่ ครับ <laughs> ใช่ตอนนั้นแบบอาจจะแบบลืมลืมไปแล้วใช่ไม่ได้อัปเดต
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกนะโอเค
ชอบเลยคำถามอย่างนี้
ตอนนี้ไม่เหลือเงินแล้วค่ะ เพราะว่าสวนเพลินมาร์เก็ต หนึ่งหมื่น บาทแตกไปเรียบร้อยแล้ว แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ รอบหน้าเราจะไปกันที่ไหนต้องติดตาม หรือว่าถ้าอยากจะให้รู้รอบหอบเงินไปที่ไหนเนี่ย คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วอาจจะเดินเจอกันที่นั่น วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อยากลองเล่นแบบเล่นๆขำๆไหมแบบไม่มีเงินสักข้อนะโอเค
คำคำสักข้อหนึ่ง อ่าได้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 
เมืองหลวงของเมียนมาคือเมืองอะไรคะ
หลวงพระบางเฮ้ยหลวงพระบางนี่คือของลาวย่างกุ้ง
โอ้โห ย่างกุ้งครับ
ชเวดากองอะไรสักอย่าง
ไม่ถูก
เอาจริงเหรอ
เมืองหลวงของเมียนมาในปัจจุบันก็คือเนปิดอร์
เย้ได้เงินกลับบ้านแล้วนะครับทุกคนผมบอกแล้วผมแบบพอแค่นี้แหละ
คำถามคือในแผนที่นี้ค่ะ ประเทศอินเดียอยู่ตรงไหนคะ เนี่ย ถูกอ่ะ
ขออีกข้อหนึ่ง
อีกข้อหนึ่งอ่ะมา
ขอเล่นอีกข้อหนึ่ง
ข้อที่เจ็ดคำถามคือแชมป์ฟุตบอลโลกปีล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบแปด คือใครคะ
อ่าฮะอ๋อนี่ไม่รู้จริงๆ ดีละที่หยุด <laughs>
ข้อ หนึ่งหมื่น บาทมีอยู่ว่าประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาคือใครคะ
อุ้ยลืมอ่ะพี่จำหน้าเขาได้อ่ะคนที่นั่ง คนที่นั่งอยู่บนแท่นตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะเออคนนั้นใช่ไหมแต่พี่จำชื่อไม่ได้จริงๆ
เขาคือเฉลยนะคะจอร์จวอชิงตันค่ะ
คนเดียวกันไหมอ่ะ
คนเดียวกันไหมอะ
ไม่น่าใช่นะ